สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้กับการวิเคราะห์ทองคำและ USD/JPY ประจำวันที่ 28 มกราคม ปี 2568 นะครับผมก็ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมเมื่อวานวันจันทร์ผมวุ่นทั้งวันเลยไม่ได้มาอัพคลิปเนาะก็กราฟเนี่ยตอนนี้ทองคำนะครับผมก็ล่าสุดเนี่ยผมทำไป คลิปไปเนี่ยเมื่อวันที่เท่าไหร่ทุกคน เมื่อน่าจะประมาณวันที่ 20 27 25 24ประมาณ 24 นะครับผมประมาณ 24 นะครับผมก็มาดูกันวันที่ 24 เกิดอะไรขึ้นนะครับผมกราฟก็ขึ้นมานะครับ test ในส่วนของ supply นะครับที่บริเวณนี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า supply ตรงเนี้ยนะครับกราฟขึ้นไปเกือบจะ new high แล้วนะทุกคนแต่ว่าไม่ถึงนะครับผมก็ติดในส่วนของบริเวณนี้อยู่ นะครับติดในส่วนของโซนนี้อยู่ นะครับผมเป็นsupply ชุดสุดท้ายเนาะก่อนที่จะกดตัวลงมานะครับผมก็คือกราฟ ไม่ขึ้นนะครับผมก็คือกดตัวลงมาก่อนนะครับผมแล้วก็ วันที่ 24เนี่ยถือว่าเป็นวันที่ค่อนข้างเล่นยากนะครับผมมันมี sideway แล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นคือไม่รู้จะไปหยุดที่ตรงไหนนะครับจนกระทั่งประมาณ เกือบจะหมดวันแล้วนะครับผมก็มีการปรับตัวลงมานะครับผมส่วน เมื่อวานวันที่ 27 นะครับเดี๋ยวผมอธิบายร่วมไปด้วยเลยนะครับก็ 27 เนี่ยมีการกดตัวลงมาแต่ว่าก็กดตัวลงมาสักระยะหนึ่งนะครับผมแต่ว่ามีการดีดกลับขึ้นไปเพื่อ retest ในส่วนของโซน นะครับที่คาดว่าจะเป็น gap ที่เปิดมานะครับผมก็ retest ในส่วนของตรงนี้นะครับผมเป็น supply บริเวณนี้ นะครับผมแล้วกดตัวลงไปนะครับผมก็ปรับตัวเป็นขาลงนะครับผมจนกระทั่งมันมีการเบรกในส่วนของบริเวณนี้ นะครับ ก็ถามว่ามันเป็นในส่วนของ การเบรกไอ้นี่ไหมก็ถือว่าเป็นการเบรกเป็น discount zone นะครับผมตรงนี้เป็น discount zone แต่ว่า ถ้าจะให้เบรกจริงๆผมว่ามันควรจะเบรกตรงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากราฟวันนี้จะเป็นยังไงนะครับโดยมุมมองส่วนตัววันนี้เนี่ยผมคิดว่าบริเวณนี้มันมีการกดตัวลงมาค่อนข้างรุนแรงนะครับผมแล้วก็มีการ CHoCH ตรงนี้นะครับผมจริงๆอันนี้อาจจะเป็นการ CHoCH ที่เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมมันน่าจับตามองเหมือนกันว่าเขาจะเป็นการ CHoCH หลอกหรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่าอาจจะเกิดเป็นภาพที่เราคาดคะเนกันว่าอาจจะมีการกดตัวลงต่อนะครับผมโดยมีการดันขึ้นไปสัก 50% ถึง 61.8 แล้วก็กดตัวลงมาแล้วเพื่อเบรกตรงนี้นะครับผมแต่ถ้าเขาเบรกตรงนี้ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นของจริงแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะถึงตรงนั้นไหมเพราะกว่าจะถึงเนี่ยก็จะมีหลายๆโซนนะครับที่จะเข้ามาพัวพันก็จะเป็นบริเวณแถวนี้นะครับที่ยังไม่เคยใช้เลยนะครับผมบริเวณนี้ผมก็คาดการณ์ว่าตรงนี้มันเป็น liquidity ที่ยังไม่ได้ลงมากวาด นะครับผมก็มีโอกาสที่จะลงมากวาดนะครับผมถ้าเกิดใครอยากจะ sell นะครับรอเด้ง sell จากบริเวณนี้ก็ได้นะครับผมรอเด้ง sell จากบริเวณนี้ก็ได้ นะครับผมวันนี้อาจจะมองเป็นหน้า sell นะครับผมแต่ตอนนี้ช่วงเช้าเนี่ยอาจจะมีการดันขึ้นไปก่อนนะครับผมหรือไม่ก็ดันยาวๆเลย ยันตลาดอเมริกามานะครับอาจจะกดตัวลงไปตอนกลางคืนนะครับตอนช่วงหัวค่ำเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับว่าตอนนี้ถ้าเราตีมาเนี่ยกรอบโซนบริเวณเนี้ยก็น่าสนใจนะครับผมบริเวณนี้เป็น supply ด้วยนะครับผมก็มีโอกาสที่จะดันขึ้นมาที่บริเวณนี้ นะครับดันขึ้นมาที่บริเวณนี้แล้วก็กดตัวลงไปเพื่อเบรก ตัวเองอีกรอบหนึ่งนะครับผม break swing อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าทองคำเนี่ย น่าจะยังขึ้นไม่รอดนะครับน่าจะยังขึ้นไม่รอด ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เป็น liquidity ที่ผมคาดการณ์ว่ามันน่าจะลงมาขวาดก่อนนะครับเรามาเด้งในส่วนของ demand ตรงนี้น่าจะโอเคกว่านะครับผมถ้าเกิดมันจะขึ้น นะครับผมแล้วก็ถ้ายังไงก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยมันปรับตัวลงมาก็จริงนะครับผมแต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยถ้าจะปรับตัวจริงๆผมอยากจะให้เบรกที่สวิงชุดนี้นะครับผมไม่ใช่สวิงชุดนี้เพราะชุดนี้มันเป็นชุดที่ดันขึ้นไปก็จริงครับแต่ว่า อย่างที่ผมเคยบอกเสมอๆเลยนะผมจะใช้เกณฑ์บล็อกในตัววัดนะครับผมถ้าตรงนี้มันเป็นการ mitigate ในส่วนของมี premium zone เอ้ย discount zone เนี่ยผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปตลอดเวลานะครับผมหรือไม่ก็กดตัวลงไปก่อนเพื่อที่จะมา mitigate เพื่อชุดใหญ่อันเนี้ยจะขึ้นไปเพื่อBOS อีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าสังเกตนะครับเวลากราฟมันจะ BOS เนี่ย เราจะสังเกตว่าบริเวณเนี้ยอย่างตรงเนี้ยเห็นปะมันก็เข้ามานะ mitigate มันเลย BOS นะครับผมแต่ตรงเนี้ยมันแปลกตรงที่ว่า แรง buy มันเยอะครับช่วงอาทิตย์ที่แล้วแรง buy มันเยอะมันทำให้กราฟเนี่ยดันขึ้นไปโดยที่ถึงมีการย่อเนี่ยมันก็ผิดคาดเหมือนกันนะครับผมจริงๆถ้าเกิดแบบว่า ผมรู้ว่ามันกดตัว sell ลงมานะครับแต่ผมสังเกตอยู่แล้วล่ะสังเกตเวลาแบบไส้หรือแท่งเทียนเนี่ยมันเป็นแบบแห้งๆแบบเนี้ยครับคล้ายๆ doji doji ไปเรื่อยๆเนี่ยปล่อยไส้ขึ้นบนขึ้นล่างขึ้นบนขึ้นล่างเนี่ยแสดงว่า แรงที่สวนลงไปเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผมสังเกตดูเวลาเนี่ยขึ้นมาเป็นแท่งเต็มเลยเห็นปะเวลาขา buy ขึ้นมาแท่งเต็มเลยแต่เวลาจะลงเนี่ยโอ้โหกว่าจะลงนะลงยากมากครับเพราะว่ายังไงตอนเนี้ยเทรนหลักที่มันครอบคลุมไว้อยู่เนี่ยก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันจะลงเนี่ย มันก็ต้องลุ้นเอานะครับผมใครที่เก็บกำไรระยะสั้นก็ยังโอเคอยู่แต่ว่าถ้าเกิดใครที่กะเก็บระยะยาวอย่างผมเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยผม short ลงมาแถวๆบริเวณนี้นะครับผมก็กะว่าจะลงมา mitigate ในส่วนของ premium zone demand zone ตรงนี้หรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้ว นะครับผมก็ได้แค่ตรงนี้เองนะครับไม่เยอะ นะครับผมก็ อันเนี้ย มันเป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันว่าอันนี้อาจจะเป็นแค่ CHoCH หลอกนะครับ CHoCH หลอกอย่างที่ผมบอกนะ CHoCH หลอกแล้วก็ ตอนนี้ก็ต้องรอดูว่ามันจะขึ้นมา retest เพื่อกดตัวลงไปหา demand zone ถ้าเกิดเป็นการ buy ตรงนี้นะครับผมเราสามารถ buy ตรงนี้เพื่อตรงนี้มันเป็นในส่วนของliquidity ที่มันยังไม่ได้เคลียร์เนาะอย่างที่ผมบอกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณนี้อย่างที่ผมบอกนะมันคือเคลียร์แล้วนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็น liquidity ก็ได้นะครับผมแล้วก็กดตัวมาเคลียร์ liquidity ชุดนี้เสร็จแล้วก็ขึ้นต่อยาวเลย ถ้าเกิดใครจะ run เนี่ยผมคิดว่า ขา buy ที่น่า run ที่สุดนะน่าจะอยู่แถวๆประมาณ 2,710 หรือ 11แถวๆนี้นะครับผมกรอบประมาณนี้ประมาณกรอบ 2,700 ต้นๆนี่นะฮะเพราะว่า มันยังไม่ mitigate นะอย่างเห็นอย่างสวิงเนี่ยมันยังไม่ mitigate ในส่วนของพรีเมียมเลยนะครับผมเพราะว่าตอนแรกกะว่าจะ mitigate แล้วขึ้นไปแต่เสียดายมันแค่ discount zone นะครับผมไม่ใช่พรีเมียมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยนี่ครับผมเราจะสังเกตเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะเล่นแค่แบบนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ mitigate นะแต่ก็ มันก็ไปนะครับผมมันก็ไม่ได้เสมอไปนะทุกคนคือผมก็ไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นอย่างนี้เสมอไปแต่ว่าในส่วนของตรงนี้มันแค่มีแนวโน้มนะครับมีแนวโน้มว่าถ้าเกิดอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดเรากะว่าจะรอเด้ง sell เนี่ยผมคิดว่า supply เอ้ยผมคิดว่าRR เราเนี่ยน่าจะลงมาที่ demand นี้ได้นะครับผมแต่ก็ต้องใช้เวลานะเพราะมันไกลมากเลยนะ 4,000 จุดนะครับไกลมากนะครับ แล้ววันนี้มีข่าวไหมวันนี้ก็มีข่าวแค่แบบตอนช่วง4 ทุ่มแต่คิดว่าน่าจะไม่แรงขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าต้องรอดูแรงอเมริกานะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้ก็เป็นวันนี้วันเป็นวันอังคารเนาะเป็นวันเปิด ของสัปดาห์แล้วก็เดี๋ยวใกล้ตรุษจีนแล้วด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะมีอะไรแปลกใหม่หรือเปล่านะครับผมแต่ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่เราจะเด้ง sell ได้นะครับเด้ง sell ได้ก็ต้องไปหาที่สวิงเนาะก็ที่ผมอยากจะ ลองให้ดูเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นที่สวิงประมาณเผื่อๆอาจจะไม่ถึงนะอันนี้คือไม่ได้การันตีว่าจะถึงนะครับก็สวิงมา50ถึง61ก็ประมาณกรอบเนี้ยนะครับผม 2,750 นะครับแถวๆ 2,750 เนี่ยน่า sell ได้อยู่แต่ถ้าเกิดเขากดลงไปก่อนก็ยังไม่ต้องเล่นนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยากเล่น test ไม้รอบเช้าไปสักไม้2ไม้ก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ MM ของทุกคนเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวต่อไปก็คือ UJ นะครับ UJ เกณฑ์เป็นยังไงบ้างนะครับผมก็คือกดตัวลงไปหนักมากนะครับผม ทะลุทุกอย่างนะครับมีเด้ง demand zone อยู่ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็กดตัวลงต่อ เนาะเห็นไหมฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันเป็นขาลงจริงๆครับคือถ้าเกิดเทียบกันนะ ตั้งแต่ผมบอกว่าตรงนี้มันเป็นขาลงนะครับก็ลงมาก็ 4,000 จุดแล้วเนาะก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับแผน UJ ต่อตอนนี้มันมาเด้งในส่วนของ Demand Day เนาะ ใช่ปะ อ้าวแล้วตรงนี้มันผมตีอะไรไปวะแป๊บนึงนะครับ บริเวณนี้ผมอ้างอิงจากอะไรวะ น่าจะเป็นในส่วนของ โอ้โห week นะฮะ น่าจะ week แน่เลยเนี่ย นี่ครับผมอันนี้จะเป็น demand week นะฮะ demand week แน่ๆเลยบริเวณนี้นะครับ demand week นะฮะ ก็เดี๋ยวผมเขียน demand ไว้ก่อนนะครับผมลงมาแตะเส้นแล้วก็ขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวผมลบรายได้ย่างเลยนะครับโอเคมันเป็น demand week นะครับผมโอเคมาดูกัน นะครับว่าตอนนี้แนวโน้มของ UJ น่าเล่นตรงไหนบ้างนะครับตอนนี้ผมก็ยังมองว่า UJ เนี่ยภาพมันยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าผมคิดว่าถ้าตรงนี้มันสามารถเบรกตัวเองได้น่าจะ กดลงต่อนะครับผมถ้าบริเวณนี้นะครับขึ้นมา retest เนี่ยจริงๆบริเวณตรงนี้มันน่าจะลงได้นะ จริงๆกรอบนี้น่าจะลงได้นะครับคิดว่ากรอบนี้น่าจะลงได้มีโอกาสเป็นแนวโน้มขาลงได้อยู่ยังลงได้อยู่ครับแต่ว่าต้องรอดูกันอีกทีนะครับว่าโซนนี้มันจะแข็งแรงหรือเปล่านะครับผมถ้าโซนนี้ไม่แข็งแรงนะครับผมก็คิดว่าน่าจะต้องขึ้นไปอีก นะครับ น่าจะอยู่แถวๆบริเวณนี้มากกว่าที่เคยกดตัวลงมานะครับผมอ้างอิงที่มันเคยกดตัวลงมาเห็นไหมมันขึ้นไปแล้วก็ไส้แล้วก็กดตัวลงมาแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ถึงเนี่ยก็ไม่เป็นไร นะครับผมก็ต้องเอาโซนนี้เป็นอ้างอิงดีกว่านะครับน่าจะแข็งแรงมากกว่า นะครับผมตอนนี้มันแค่เด้ง demand นะครับก็ขึ้นไปในส่วนของบริเวณนี้ประมาณ 1,800 จุดแล้ว ประมาณ 1,800 ถึง 2,000 จุดแล้วนะครับผมก็คิดว่าถ้าเกิดมันจะพักตัวตรงนี้มันก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับผมก็คิดว่าถ้าเกิดใคร RR เอารีด RR เอาเนี่ยก็รอดูการกลับตัวที่บริเวณนี้นะครับเพราะกรอบมันใหญ่อยู่ นะครับผมแล้วก็ TP ที่ low เดิมนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีเนาะเพราะว่าจริงๆภาพเนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกนะUJ เนี่ยมันไม่ค่อยสวยมันไม่ได้สวยเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับตอนนี้มันเป็นภาพในมุมมองที่ sideway down สำหรับผมคือ sideway down สังเกตทำไมถึง sideway down นะครับผมยังไม่เคยสอนเรื่องนี้แต่ว่าก็สังเกตดูนะครับก็กราฟเนี่ยมันขึ้นไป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 แล้วมันก็ลงมาเนี่ยแล้วมันก็มีอีกชุดหนึ่งที่บริเวณนี้เดี๋ยวผมจะตีให้ทุกคนเห็นภาพชัดๆเลยนะครับ สมมติผมตีตรงนี้นะเนี่ยทุกคนจะเห็นภาพบริเวณนี้นะครับอันนี้ไม่ต้องสนนะว่าตีตรงไม่ตรงหรืออะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็พอมันลงมาใช่ไหมมันก็จะมีประมาณชุดหนึ่งที่บริเวณนี้เห็นปะ เนี่ยแล้วมันก็ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เห็นปะทุกคนคือกรอบมันเป็นกรอบที่แบบเหมือน sideway sideway แล้วก็กดแล้ว sideway sideway แล้วก็กดแล้วก็ขึ้นมา แล้วก็อาจจะ sideway อีกแล้วก็กดอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือกรอบที่ผมคาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นกรอบในปัจจุบันที่ทำให้ทุกคนเนี่ยหัวปั่นกันนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยหัวปั่นผมก็หัวปั่นเหมือนกันนะครับผมสำหรับกรอบแบบนี้ผมไม่ค่อยได้เจอบ่อยมากนะครับผมไม่ค่อยได้เจอบ่อยมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่ากราฟมันจะยังไงกันแน่นะครับผมอย่างดูดิอย่างดูอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เนี่ยช่วงอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่ในกรอบนะครับเป็น sideway sideway กดตัวลงไปตลอดเลยนะครับผมมันอันตรายมากๆนะครับการเทรดในสภาวะตลาดแบบนี้ คือถ้าเอาจริงๆนะ UJ เนี่ย ในตอนนี้ยังไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับ สำหรับผมนะยังไม่ค่อยน่าเล่นเพราะกราฟมันยังไม่สวยนะครับไม่ว่าจะเป็น GJ UJ เนี่ยมันก็ พอๆกันเลยครับกราฟยังไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ แต่ละตัวเนี่ยกราฟจะยังไม่ค่อยสวยมากนะครับยังไม่ค่อยสวยมาก เนาะ ภาพตอนนี้ UJ ก็ยังคงค่อนข้างมองยากนะครับถามว่าจะเป็นเทรนด์แบบไหนจะเป็น sideway อีกหรือเปล่าตลาดสัปดาห์นี้ก็ยังไม่มีใครตอบได้นะครับผมก็ต้องรอดูนะครับเพราะว่าช่วงนี้ญี่ปุ่น ค่าเงินญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้มันก็อาจจะผันผวนนิดนึงนะครับผมค่าเงินเยนตกอะไรเงี้ยมีผลต่อสภาวะตลาดตลอดนะครับแล้วก็บริเวณนี้การกดตัวลงมาเนี่ยมันเป็น sideway อย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะครับผมจริงๆผม จะอธิบายแค่แผนประมาณนี้นะครับผมแต่ยังไม่ให้แบบ แนวโน้มว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็แค่ตีโซน ที่มันน่าจะมีความเป็นไปได้ที่มันจะกดตัวลงนะครับตามระบบนะครับแต่ว่า มันก็ไม่ได้เสมอไปนะครับมันไม่ได้เสมอไปนะทุกคน อย่างทองคำเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะกดตัวลงได้หรือเปล่า หรือว่ามันจะดันขึ้นได้หรือเปล่าหรือมันจะกดตัวลงต่อแต่ตอนเนี้ยมันเหมือนแบบมันเริ่มมีการกดตัวลงไปเล็กน้อยนะครับผมแต่ถามว่ามันกดตัวลงไปเนี่ยมันก็จะยังเหลือโซนที่แบบ มีความเป็นไปได้ที่บริเวณนี้อาจจะมีการ ดันกลับขึ้นมา แบบเนี้ย แบบเนี้ยมันเป็นไปได้หมดนะทุกคนคือโซนที่มันกดตัวลงไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่า มันจะกดตัวยาวนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยผมเล่นเนี่ยนะครับผมบริเวณนี้ผม sell ผมกะจะ run ยาวไปเลยไงแต่เสียดายมันขึ้นมา retest สูงมากขวาดหมดเลยนะครับ อันนี้คือความน่ากลัวของตลาดนะครับผมใครที่ต้อง คือผมว่าช่วงนี้เป็นการเก็บสั้นไปก่อนนะครับรอบสวิง500 พันจุดก็เก็บไปก่อนเลยครับ คือมันบางทีเผลอๆไม่ถึงด้วยนะครับผมก็ระวังไว้นะครับทุกคนใครที่จะเล่นนะในช่วงนี้ก็สภาวะตลาดมันก็ค่อนข้างที่จะแปรปรวนนิดนึงนะครับมันแปรปรวนมาทุกวันแหละนะครับผมก็ยังไงก็ต้องมีเจ้านะครับพวกเราก็เป็นแค่เมาแล้วก็โดนกวาดอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารีบเก็บก่อนนะครับรู้ตัวทันดีกว่า นะครับรู้ตัวทันดีกว่านะครับโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับการวิเคราะห์ครั้งหน้าสวัสดีครับ